สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านพบกับ Today New Oil เช่นเคยนะคะ หลังจากห่างหายกันไปนานเลยนะคะหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้มีข่าวของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลย์ราชกุมารเสด็จไปถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคณาญาติสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายกการนี้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทรงสนทนาธรรม และทรงสดับพระโอวาทที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ทรงรับพระราชทานถวาย แล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชถวายสำรับหนังสือและของที่ระลึก จากนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชทรงนำเสด็จไปทอดพระเนตรพระอาราม ถวายน้ำสงฆ์พระพุทธรูปจำลอง พระพุทธอังคีรส ประธานพระอุโบสถ และทอดพระเนตรการตกแต่งพระอารามด้วยพระเจดีย์ทราย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารที่ Today New Oil นำมาเสนอนะคะ Today New ผิดพลาดในการอ่านข่าว อาจจะอ่านตะกุกตะกักไปนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ